ปานงามเลยเว้ย คนบางคน คนนั่นคนตัวน้อยอันดินอ่างนี่เจ้าเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ อ่างปีนี้เพิ่นจัดใหญ่เลยน้องเฮืออันน้องเมษา นางเฮือไมซาน จัดใหญ่จัดเต็ม เอาทักทายพี่น้องที่ สิบ่ทันเข้ามาเบิ่งเนาะทักทายไว้ เฮ็ดดีๆเบิ่งเฮ็ดเยี่ยเฮ็ดอันเฮ็ดจั่งใดแบบเยี่ยมหั้นนะ แบบเยี่ยมนะเฮ็ดจั่งแบบเยี่ยม เพราะ
ได้แล้ว
เอ้ามันลูกเฮ็ดจะดีกว่านี่ ขอบใจได้ไหมกว่าขอบใจผู้ซื้อได้ไหม
Thank you, thank you.
เฮ็ดดีๆเว้าดีๆ
Thank you.
คือว่าได้ยินเสียงเหล็กเกลิงเกลิง เหล็กจับเบิ่งคือว่ามาคือว่ายางซะดอก เหล็กเบิดเนาะ
ย่างเป็นโตอันนั้น เป็นโตสอดหับเป็น
ใช่ว่าสะสองสามชั้นว่า
เออเป็นสร้างได้แล้ว ที่แต่เขาบอกอะก็ซ้ำสามชั้นแหละ
บ่ชั้นผ้ายางนี่นะ ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ เบิ่งรอบนอก รอบนอกอ่างเนาะ นี่ เบิ่ง มาสิไกลๆพี่น้อง ของแท้เพิ่นว่า ยืนมึงดูเพียงใด เพียงใดของเจ้า ข้อยกับเจ้าไผสูงกว่ากัน เว้าอันขอบใจเป็นอันว่าภาษาจีนมั้งอันน่ะชวนหมู่มาเล่นน้ำมั้งภาษาจีน
เพียงนะคะ
เว้าภาษาจีนก่อน ชวนหมู่ว่าชวนหมู่มาเล่นเป็นภาษาจีนเบิ่ง ไว้พอสิแชร์ลงกลุ่มเจ้าได้นี่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องบัด มือใหม่เนาะจังไป ลองน้ำกันเด้ออันนี้กางเบิ่งความกว้างแล้วก็ความยาวเนาะถือว่าโอเคบ่ใหญ่บ่น้อยพอดีลิ้นเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาปิดคลิปให้แหน่สบายดีแหน่
บ๊ายบาย
บ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
ฝากยัง
ฝากช่องแน่
ช่องใด
Sayngeun Channel
แน่ว่าบ่ได้ถือ
อ่ะบ่แม่นว่าค่ะ
Sayngeun Channel
หรือ Sayngeun Channel
สบายดีได้ไหม
<laughs> สบายดี มันมีน็อตอยู่
หึ เอาก็มีถ้าบ่มีได้สินั่นสิจับได้